พี่ตากี่กิโลอ่ะ จะได้ลงข้อมูลถูก51กิโล
ไปแล้วหนึ่ง
นี่ก็ปลาดุกประมาณ51กิโลกรัมนะครับที่ถวายหลวงพ่อแล้วก็ร่วมกันปล่อยนะครับแล้วมีปลาไหลอีกหนึ่งตัว สาธุสาธุ
ใช้เรือ แต่ช่วงนี้เขากักไว้ปิดประตู ศาลาลง
ตอนนี้ก็หลวงพ่อก็ได้ปล่อยปูปล่อยปลากับลูกๆหลานแล้วครับ รวมปลาดุก51กิโลแล้วก็ปลาไหล1ตัว เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเดินทางต่อไปที่วัดผานิตารามในตัวเมืองแปดริ้วนะครับเพื่อไปร่วมปล่อยปูกันกับหลวงพ่อ
ไปเจอหลวงพี่ที่ลำพูนนะคะ
น้องคีนะครับ น้องคี ผมลำดับ นี่ผม
น้องสาว มีแล้วค่ะมี2ชุดนะคะของปีที่แล้วชุดหนึ่งแล้วก็ปีนี้ที่วันนั้นฝากไปรับ
นี่หลวงพ่อท่านก็เดินทางมาถึงที่วัดผานิตารามนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะร่วมปล่อยปูกัน อันนี้ก็ แม่น้ำบางปะกง สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ตุ๋มปูกี่กิโล มีจุดด้วย นี่ครับ ทั้งหมดกี่กิโลเนี่ย ออกเพียบเลยแต่รวม 28,000 บาท
28,000 บาท
นี่ครับที่รวมปล่อยปูกันครับรอบนี้
มีหลายราคา
มีหลายราคา ครับอธิษฐานโมทนาบุญร่วมกับหลวงพ่อและก็คณะได้เลยนะครับ นี่นะครับก็ ปูที่จะร่วมกันปล่อยนะครับ
นี่อย่าไปตัดกล้ามตัด
จับระหว่างตรงนี้
ฟังรู้เรื่องว่าเผื่อพูดอ่ะ
รู้
นี่นั่นไม่ใช่อันนี้
ใจเย็นๆ เลยนะแล้วเสร็จพอเหลือหมดนะก็จับควายประเด็นน่ะนะ
บุญช่วยชีวิต สัตว์ร่วมกันกับหลวงพ่อนะครับก่อนเข้าสู่วันปีใหม่
ตัดสีน้ำเงิน
ตอนนี้ก็ ปล่อยเสร็จไปหลายกล่องแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลืออีกกล่องหนึ่งก็ใกล้จะ ช่วยชีวิตกันได้ครบแล้ว
ศิลาว่าแปลว่าหินเนี่ยนะ อ๋ออีกความหมายก็ศีลนะเนี่ย ศิลาคือศีลนะ
ต้องพาเข้าวัดบ่อยๆ